สวัสดีค่ะเจนเจนเกษตรพาชมนะคะ วันนี้จะพามาดูเกษตรกรที่เลี้ยงหมูนะคะ คุณแม่แผนบ้านวังยางค่ะ มาชมกันค่ะ เกษตรกรที่เลี้ยงหมูนะคะแม่แผนเลี้ยงจักปีแล้วคะ
โย่20 กว่าปีเลย
ตอนแรกเฮ็ดจังไดคะแม่แผนคือเลี้ยงหมู
ตอนแรกก็เลี้ยงธรรมดานี่เลย
อ๋อเลี้ยงเล่นๆเนาะ
เลี้ยงเล่นๆธรรมดา
ตอนแรกคือเลี้ยงขุนเนาะ
เออเลี้ยงคุณดักโตดักใดนี่เลย
อ๋อ
เพิ่งมากก็เลยขยายออกนี่แหละนี่
เริ่มขยายออกตอนนี้ก็มีแม่พันธุ์จักแม่คุณแม่
ขยายออก แม่พันหกเลยนี่นะ
มี6แม่เนาะ
หกแม่
อันนี้คือเลี้ยง
กำลังจะคลอดอยู่สองแม่แล้วนี่ ออกไล่กันอยู่สองแม่ พรุ่งนี้ก็ออกอีกแล้วก็ตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ก็ออกมือ
อันนี้การผสมไว้เหรอคะคุณแม่
การผสมว่า ข้างละ500เลย
ครั้งละ500เนาะ ผสมคือจ้างมาผสมนะคะไม่ได้ผสมเทียม อันนี้
ผมเทียมนี่แหละ
แม่แผนหมูพันธุ์อย่างแม่แผนเนี่ยนะ
ขนาด ล็อกเดี๋ยวล็อก
ดูลอกเนาะดูลอก อันนี้น้ำหนักสูงสุดจากโลแม่แผน
ประมาณ100 กว่า140-150นี่แหละ
140-150 โลบ่
100
หมูสวยมากเลยนะคะ ใครสนใจนะคะลูกหมูนะคะติดต่อแม่แผนได้เลยนะคะ แม่แผนลูกหมูขายจังไดคะตอนนี้
ตัวละ1,800
1,800เนาะ 1,800นี่คือพร้อมเลี้ยงเนาะไปก็คือกินหัวอาหารได้เลย
ไปพร้อมเลี้ยงกินหัวอาหารได้เลย
ค่ะเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะเลี้ยงหมู ประมาณ20 ปีจากการที่เลี้ยงเล่นๆแล้วก็ตอนนี้คือเป็นอาชีพหลักแล้วนะคะเลี้ยงหมู ตอนนี้หมูก็โลละ75แล้วนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะแม่แผนติดตามชมคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ